สวัสดีครับวันนี้ผมมาเล่นแมปไซตามะกับน้องผมนะครับตอนนี้น้องใช้กระบองครับมาดิ ตอนนี้ครับ
อู้เลยลื่นมาเลย
มาแล้วครับน้องอีก เปิด ได้ครับน้องเขาเปิดผมก็จะเปิดตามนี่แหละนี่ คือน้องจะพูดอะไร ทีหลัง
คุณแม่
ไม่จะมันฆ่าตาย
เฮ้ยดูจะฆ่าพี่ป๊าตายดิตายเลยแม่
รีเซ็ตตัวเองลงไป
มาแล้วดิมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อมันโดนฆ่าตาย เฮียนี่เองมันมีนี่มีคนอีกเซิร์ฟเวอร์นึงนะครับ เสียงดังมาก เดี๋ยวผมขอ เอามันเสียงลงก่อนนะครับโอเคตอนนี้ผมเอาเสียงมันลงแล้ว เอ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
โอ้ ยเอาเรื่อง
เอาเรื่องว่ะเหี้ยไม่ตีสองว่ะ
โอ้ดิมาดิมาดิเก๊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 
มาดิ ได้
ได้ เมื่อโดนกู โอ้ยเจ็บโดนกู
มาดิ กลัวเก็บเบิร์ดนะ
อุ้ยอยา โอ้ยอะไรบ้าง
โอ้ โอ้
ระเบิดออก
โอ้โอ้เอาอีกแล้วไอ้นี่ไม่เปิดเลยโอ้ย ได้พวกเนี้ย
โอ้ อย่าตีนะเพื่อน
เอือกตาย
เฮ้ยอย่าเอาเว้ยอย่า
ใส่บอกทำลาย โอ้โหน้องผมใช้สมาชิกเลยวันนี้ เมื่อกี้เห็นอะไรไหม
เฮ้ย ไอ้เชี่ยวมาดิ
เดี๋ยวเปิดเสียงก่อน
โดนไม่ได้โดน
ไม่โดนนะ รูปแบบดิจิตอลนะ สองลุมไม่มันตายเลย
สมลูกตาย
น้องลุมผมตาย ต้นไม้ จะไปไหนแล้วโอ๊ยจะตายเองเฮ้ยเดี๋ยว
มาแล้วมา
โอ้
กูอยากแปลว่า
เอาตายเลย
ว่าเราเอาน้องผู้ตายหน่อยอย่าไปกลัว
นี่ น้ำบาดฆ่าตายแล้ว
โอเค
ตี
นู่นจะพูดกับโอคุณ
เฮ้ยสามลุมไหมสามลุมไหมล่ะ
นะ
อันนั้นคุณบอกไม่เอาลุมมันยิงเลยนะ
ตายดอกนี้
เฮ้ยเราเป็นดิจิตอลว่ะ
เป็นยายเราเป็นดิจิตอล
เราเป็นดิจิตอลครับ โอ้โห
เราเป็นดิจิตอล โอ้โห มาแล้วแบบเราเป็นดิจิตอล
ดิจิตอลของแท้
มาดิมาดิมาดิโอ้ยเชี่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 ย
เฮ้ยให้ลุมไปมันอย่างเดียว
แบบนี้ตากูน่าโดนกู
ลบลิมิต้าแล้วที
เฮ้ย
ไม่โดนหรอก
อ้าวกูเลยนะเว้ย
ไม่ได้ข้างบนอ่ะ เรียบร้อย skill ใหม่ด้วย
ไม่โดนกูกูจะเอา
ไม่โดนก็บ้าแล้ว
ไม่โดนกระบ้าแล้ว
อันนี้โดนจริงอันนี้โดนจริง
เฮ้ยเนี่ยเราแบบนี้ได้ตายไปด้วย โอ้ยกูมองไม่เห็น เรียบร้อยเรียบเรียบร้อยเรียบ เอาหลังนี่เรียบหลังเรียบเรียบ
บาดมึงไม่ใช้ตัวหัวเลย
เรียบ เอ้ยเกือบแล้ว
คิวโม โอ้ไม่
เอาขยะไปด้วย
โอ้โหน้องตีตาย อันนี้ผมให้น้องผมตีน้องไม่ค่อยเก่งไซตามะ
โอ้ โหมาพูดยืดอาซะ หัวว่าไปทีเดียว
ได้ ยิงไม่ถึง
หัว ควายควายบ้าค่ะ
แล้วบัดดูคุณแม่ ได้ โอ้ ตีใครอ่ะ
ช่วย
ช่วย เฮ้ยเล่น 1v1v1 ไหม เอาเปล่าลุมกันเลย
เอามา
เอาขอทานขยะเลย เฮ้ยเขาสวนเกียงด้วย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพูดได้ไหมอย่า
โอ้ เฮ้ยอะไรอีก
อะไร
เฮ้ยคุณ
อะไร อะไรอีก
เอาขึ้นมา อะไร
เอ้ยไม่โดนไม่โดน ไม่ได้ว่ะ
ไม่ เอาดิ มาดิ
ไม่เอาไม่เอา
อันนี้มันไม่ใช่เตาเผาขยะใช้ไม่ได้ อัดโกโกน เฮ้ยโอ้มาโอ้อะไรอ่ะ โอ้ย มาเดี๋ยวมาตีเล่นให้ดูนะ แล้วก็ มาครับตอนนี้มายิงด้วยกัน
อยากฉัน
ได้
อะไรวะ
ตายแล้ว
ขอ กูก็จะเต็มแล้วนะ
ธรรมดาหน่อย เฮ้ยพวกคุณมันจะเอาอ่ะพวกคุณมันจะเอาพวกคุณไม่เอาเฮ้ย
กูจะเอา ต้องเอา ถ้าคนไม่อยากเอา
ยิงไป
นี่หลบได้ว่ะหลบได้
ลงไปเต้าอีกนี่
หลบแบบนี้ตาม
เมื่อกี้น้ำมันก็หลบแบบดิจิตอลแบบนินจา
เฮ้ยเชื่อไม่โดนเชื่อไม่โดนเชื่อไม่โดน
อ๋อ
หลอดอีเหี้ยนี่ไม่กระเต็มว่ะ เดี๋ยวแม่ง
เชื่อ
รถไม่หลบได้เลยเนี่ย
ไม่ได้หลบได้หลบได้หลบได้เลยแบบนี้
บาย
กูหลบไม่ได้
อะไรอีก เฮ้ยเอาเรื่องวะ โอ้เคลื่อนที่ไปกันหน้านี่ดอก เฮ้ยระวังนะคุณระวัง ดื้อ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 
โดนทุกคน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กูไม่โดนกูไม่โดน รอดได้เฉย
โอเคพี่ไม่ทำนะปุณนะ
รอด โอเค
มึงมาดิมึงมากับต้นอีกกูไหม
มึงจะเอาโซ่หนึ่งกูเหรอ
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยพี่มากับบน อะไรอะไร
เอาละ
เดี๋ยวขอตัวก่อนนะ
เออ
อย่าอย่าอย่า เกือบแล้ว
ถอย
เรากูขึ้นไปแล้ว
เฮ้ย
เอาพี่ตันเลยเอา
เฮ้ย
พี่ตันดิกูจะเอาพี่
อะไร
เอาตะเภาขยะตะเภาขยะ
ยิงเลย ไปแล้ว
ไม่โดนนี่โดน โดนเหรอโดน
ไม่ตายครับไม่ตาย
ไม่ตายนั่นเหรอ ไม่เจอนี่ไม่ยิงอ่ะเชื่อไม่โดนไม่โดนไม่โดนกูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
นี่ ไปไหนวะ
อยู่ด้านล่าง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโดนปืนแรงกว่านี้อีก
โดนพี่ด้วย
เออ อย่านะเว้ย ก็
รู้ไหมคะต้องปั่นนะดูจะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ต้นไปเลย
กูอยู่
นี่
น้องบอล
ล้อเล่นล้อเล่น
เฮ้ย
ไอ้ปล่อยหัวกูก็ดิ
เฮ้ย
เขาไปสองคนเลย
เขาไปสองคนเลยเฮ้ยลุมกันอย่างเดียวลุมกันเลย
เอาพี่ไปด้วย
โดน
เหลี่ยมซ้อนเหลี่ยม
เหลี่ยม
เนี่ยกูโดนเหมือนจีแมน ได้
โดนหัวว่ะ โดนหัวว่ะ
ว้า ตอนนี้ครับผมแข่งขันกับน้องแล้วนะครับ
ครับแล้วขอไปแล้วกัน
แกฆ่าพ่อฉัน แกมีเมียแล้ว
อะไร อะไรของแกเนี่ย เฮ้ย
แกฆ่าพ่อฉัน
มาแล้ว จำว่าผมโดนเหมือนจีแมนเลย
แกฆ่าพ่อฉัน แกฆ่าพ่อฉัน ไม่เลยทุกคน
โอ้ใบเลย
ขอเหรียญซ้อนเหลี่ยมหน่อย
บทนี้มันจะเหลี่ยมกูอะ
อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ เหลี่ยมซ้อนเหลี่ยม
ใช่
ไป
หนูไปอย่างเดียวนี่แหละ เออว่าน้ำคุณมันทำแต่น้ำบัตรดีกว่า เออมึงไปเปลี่ยนตัวอื่นก่อนไป
ขอต่อยหน่อย
โอ้ต่อยแล้วต่อยแล้ว
พี่ลาบ
เฮ้ยระวังนะ
ไม่เลย
เฮ้ยยังไง เฮ้ยเยี่ยมันแปลกแล้ว มานี้เร็วยัง อ้าว แปลกร่างไม่แปลกร่าง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวแปลกร่าง ตั้งนาน ผมแปลงร่างเมื่อกี้โอ้โหเลือดแดงเลย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยหายไปไหนของมันนะ ได้ ไม่หนีนะตีนะ กูใช้พุ่งเลย เฮ้ยเจดอนไม่คมยังวะ
ปัน
มันไปนู่นแล้ว
ขอเลือดขอหลอดกัน
จะล็อกก็จะสายตากูได้เหรอ
เออ ปันอยู่นั่น
อ่ะ มันติดปาร์ตี้ได้แล้ว
นี่ไง โดนสองเหลี่ยมเลย
โดน
เหลี่ยมสองเหลี่ยมน้องปูเลย
แล้วกันเอาตัวอื่นได้แล้วมั้ง
แมว
ตัวนี้กากนะบอกให้
กลับเลย เหลี่ยมสองเหลี่ยม
มันเจอโอ้โหระเบิดใครวะน่ะ มันโดนระเบิดมัน แล้วมันอะ
ที
เรียบร้อย
บัญชี
แปลงร่างเป็นตัวอื่นบ้างดิ
หลอดใกล้เต็มแล้ว
เฮ้ยไม่หรอเต็มหรอก
โอ้
ฉันไม่อ้อ
ขอฟังหน่อย
ดูน้องครับ เออ
เป็นตู้เลย ต่อยอะไรต่อยอะไร
เล่นไซตามะกับน้องแล้วกัน นี่
แดง
เอาปน
มาแล้วค่ะ
โอ้
อยู่ไหนอ๋อ
ลา
ตัวนี้อยู่ ขอบอลชอนหน่อย
เอาบอล
ขอ แชร์หน่อย ใครก็บอล
น้อง น้องผมเอาเรื่องนะ ทีนี้ผมลาก่อนนะครับบาย